โอเคครับผมก็กลับมาอยู่เกม Coral กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้น้ำเย็น แล้วก็วันนี้วันจันทร์เมื่อวานเราไปลงทะเลแต่ว่าลงต่อไม่ได้แล้วนะไง <laughs> งั้นไม่รู้วันนี้จะทำอะไรดีเลยวันนี้ นั่นน่ะสิจะทำอะไรดี เพราะว่าเมื่อวานไปลงก็คิดว่าน่าจะต้องรอ cutscene มั้ง แล้วมันนี่ช็อกเก็ตแอนด์แพลนเอาร้านของของลูกนะครับผมที่ขายอุปกรณ์ทำอาหาร แต่เราซื้อมาแล้วนะลูก โอ้ย แล้วหลังๆนี้ผมจะพูดไม่ชัดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ <laughs> เหล็กดัดฟันมันทิ่มกระพุ้งแก้มผมเจ็บมากเลย เรียกได้ว่าปกติก็พูดไม่ชัดอยู่แล้วนะ ตอนนี้นี่ยิ่งหนักกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> เออเจ็บจังเลยถ้างั้นวันนี้จะไปตกปลาไหม เพราะไม่รู้ทำอะไร ไม่มีอะไรให้ทำเลย เก็บไว้เอ๊ะเราทำไมเราเก็บดาวทองด้วยวะนะเอาทำดาวมาขายแล้วถ้างั้น เดี๋ยววันนี้ของฝากลิสเดี๋ยวเอาสมูทตี้ไปให้อลิสนะ แล้วก็เจ้าไก่ออกมาแล้ว แล้วก็เจ้าก้อนขนด้วย ออกมาเลย อ่า ถ้าเขาให้เรารอ cutscene หรือว่าจริงๆแล้วผมต้องไปอัพเคียวก่อนวะ สวัสดีเจ้าแกะ ดีนะน้อง เออ แล้วก็เราสามารถ อันนี้ได้หรือว่าสร้างแผงโซลาร์เซลล์อะ ลืมไปลืมไปเดี๋ยวดูดีกว่าใช้อะไรบ้างนะ แผงโซลาร์เซลล์ที่ craft ได้เมื่อวาน นี่ไง แผงโซลาร์เซลล์ทองสามก้อนเลยเหรอ เฮ้ยแล้วทองผมมีน้อยมากนะ แต่กระจกยี่สิบชิ้นเหรอเนี่ย กระจกผมมีน้อยเหมือนกันนี่หว่า อุ้ยถ้างั้นก็อาจต้อง ผมว่า craft มาสองอันไหม เฮ้ยแต่ทองเรามีน้อยมากเลยนะ เฮ้ยแต่คิดว่าผมน่าจะยังไม่อัพอุปกรณ์ฤดูนี้แน่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บตังค์ไปซื้อเมล็ดฤดูหน้าก่อน ถ้างั้นเราอัพเลยก็ได้มั้ง เอ้ยเราเราสร้างเลยก็ได้มั้ง สร้างเลยสองอัน โอเค เพราะว่าไม่รู้ว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะผลิตแบตเตอรี่มาได้นะ เดี๋ยวเราวางแถวไหนดี แถวใกล้ๆบ้านกัน จะได้เห็นว่าถ้าผลิตมาแล้วเราจะได้รับได้เลย ข้างบ้านได้ไหม วางแถวนี้กัน นี่โอเคหนึ่งอัน นี่หนึ่งอัน นานไหม อุ้ยนานนะเนี่ยผมว่าอาจจะต้องแบบ สองวันหน้าได้นะ แล้วก็วันนี้เสร็จแล้วเรา เอาไปถ่ายเพิ่มเลยลายทองอุ้ยแต่ลายทองก็หมดนี่ว่า เดี๋ยววันนี้แวะไปเก็บสลายไปนึงกัน ทุกโซนเลย แล้วก็ไม่คิดไม่รู้ว่าจะต้องต้องทำไงถึงจะไปแถวนี้ได้นะ ผมคิดว่าอาจจะต้องรอ cutscene หรือมั้ง นี่น่าเป็นคนที่เขาอยู่ในอาคารปะอยู่ในนี้ปะร้านอาหาร ไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวแวะไปหาดีกว่ากันอันนี้วันนี้วันจันทร์อยู่กับโนอาที่กลางเมืองนะ เดี๋ยวว่าไปเลยว่ะขี้เกียจเดิน เอาใกล้ๆแล้วกัน มาเจอกับน้องอาอีกแล้ว สวัสดีลูก เมืองระดับดีแล้ว เห็นว่า ได้ยินข่าวหรือยังระดับเมืองของเราพุ่งสูงขึ้นอีกแล้วได้ยินสิ แต่ก็อย่างที่แฟรงค์พูดนั่นแหละถือเป็นความก้าวหน้าที่ดีนะใช่แล้วล่ะสวัสดีเธออันนี้ที่นี้เป็นยังไงบ้างนี่เพิ่งต้นอาทิตย์เองนะ วันจันทร์เอง เฮ้ยดอกไม้สวยเราร้อน แล้วรู้สึกดีจังความหลากหลายที่สวยงามเนอะว่าไหม ใช่แล้วนี่ครับมีอะไรมาให้เรามีอะไรให้นะ อุ้ยชอบมากเลย อันนี้หน้าแดงด้วย ทำหน้าปลื้มปริ่มปลื้มปริ่ม อีชอบด้วยจริง เฮ้ยเพิ่มมาหนึ่งดวงเลยเหรอเนี่ยเพิ่มเยอะจังเลย โอเคอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเก็บให้พรุ่งนี้กันนะ แล้วก็ไปลงเดี๋ยวไปหาสาหร่ายทะเลแล้วก็ขึ้นมาตกปลาดีกว่า ตรงนี้ตกปลาทะเลไหม คิดว่าตกปลาทะเลน่าจะ work นะ สองวันจริงเลยเผลอๆสามสี่วันนั่นแหละ <laughs> โคตรนานเลย เดี๋ยวไปหาตลาดทะเลไปนึงแล้วกันผมอะ โอเคผมได้หาตลาดเรียบร้อยแล้วผมก็ต้องสงสัยว่าหรือว่าจริงแล้วเราต้องมาคุยกับ ต้องเข้าพบพระราชานะไม่ได้เหมือนกันเท่านี้เจ้าหญิงใช่เจ้าหญิงไม่เออเจ้าหญิงนะมีชาวบดินอยู่ในโถของเราด้วยฮะมีชาวบดินอยู่ในโถของเรา ถ้าบอกว่าวันนี้จะถูกจะเรื่องเปลือกหอยเหรอ ออกไปถึงเราด้วยหว่าไม่ใช่หมายถึงคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นด้วยนอกจากเรา สวัสดีครับเจ้าหญิงไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปที่ราชวังหรือเปล่านะเพื่อที่จะแบบดู cutscene อ่ะเพราะเมื่อวานเราเข้าไปดึกแล้วนะอาจจะหลับหมดแล้วก็ได้ จริงก็ไปต่อไม่ได้ก็ไม่รู้ทำอะไรตอนแรกว่าอยากจะเคลียร์ตรงแรกให้เสร็จไง แต่พอมาเสร็จแล้วเราแบบ เงี้ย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 ไม่รู้ดิ แล้วก็เหมือนจะมีคนที่เรายังไม่เคยเจออยู่ที่นี่นะคนหนึ่งใช่ไหมใช่ คนคนนั้นคือใครเอ่ยสวัสดีครับ นี่ได้เป็นทหารที่เราเคยเจอแล้วสวัสดีครับพระราชากับพระราชินีสวัสดีครับ สวัสดีครับ หลงใหลในความใจดีของคุณเหรอ นอกจากหลงใหลในความใจดีของเราเนี่ย เป็นปลื้มจัง <laughs> แต่เรามีคนเรามีคนในใจอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเราจะแต่งงานกับนางเงือกได้วะ เออผมก็กำลังสงสัยว่าเราสามารถแต่งงานกับช้างเงือกได้หรือเปล่า อ้าวแล้วอีกคนนึงที่เขาอยู่ในนี้เขาอยู่ไหน ห้องครัวเหรอ คนนี้เปล่า สวัสดีครับ นะครับโบราณ มีน้องต่ออยู่ที่หลังด้วย คือแต่แต่ละคนเขาเรียกว่าช้างเงือกแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยเนาะเขาเรียกว่าหางเขาของของเขาอะ บางคนก็เหมือนฉลามด้วยนะเหมือนฉลาม หรือว่าจริงๆแล้วเขาเหมือนกับเป็นประเภทของเขาเองอ้าวแล้วพระพระราชาไปแล้ววะ ไม่มี cutscene เนาะ อ่า งั้นคงต้องรอเวลาอะไรจริงๆแล้วแหละ ไปงั้นกลับดีกว่า กลับขึ้นมาเก็บของแล้วเดี๋ยวแวะไปดู quest board แล้วก็แล้วก็ ตกปลาที่ทะเลเย่อยากได้ฉลามจังเลยอ่ะ <laughs> อยากรู้ว่าฉลามจะแพงไหม เดนาลีอยู่ไหนเออเดนาลีนู่นนะโอเคค่อนข้างไกลนะ เราว่ายน้ำช้า ไว้คราวหน้าแล้วกันนะเธอ เดลี อ่าเราจะว่าไปที่กลางเมืองนะเราจะไปดู quest board ด้วยว่า วันนี้มี quest board ไหมเพราะเมื่อวานเราส่ง quest ไปแล้ว สวัสดีครับ ไม่มีเหรอ ไม่มีดีกว่าไม่ไม่มีอะไรทาราวันครับผมโจโก้ได้เลยทอดีบอบอน ผมอยากให้น้องหมากับน้องกระต่ายหรือว่าหรือตอนเย็นมาเดินกับเราในเมืองได้มากจังเลยแบบผจญภัยไปกับเรา เดโซย่า นั่นแหละนี้มี cutscene ไหมถ้าไปหาดรหลิง ก็เหมือนจะไม่นะ <laughs> เอออยากลงให้เสร็จอ่ะ อยากลงให้เสร็จจังเลยเธอย่ามีวิธีช่วยไหม บอกเราที หรือว่าเราพลาดตรงไหนไปวะในทะเล ก็ไม่นะเพราะวันนี้มันก็บอกเหลือแค่สองอัน ไม่น่าพลาดแล้วแหละ ทำได้แค่ลองเนี่ยแล้วมั้ง เดี๋ยวต้องเอาดอกไม้ทานตะวันมาให้โจโกนะหนึ่งดอก เจ้าเป็ด อย่าไปเดินไกลจนกลับบ้านไม่ถูกอีกหลังเมื่อวานก็กลับบ้านไม่ถูกคนแล้วคนหนึ่งนะ ก็คือโทบีนั่นเอง อย่าหลงนะพวกเองนะ อย่าไม่สบายเอานะนอนข้างนอกบ้านอุ้ยดอกไม้เรามีน้อยมากเลยนะ โอ้จริงที่ว่าผมปลูกน้อยจริงๆอะแหละ น้อยเกิน อาจจะใช้เยอะในการค้าแผงโซลาร์เซลล์นะ ทำเผื่อไว้เลย อาจจะต้องค้าเพิ่มนะเพราะว่าผลิตนานมากเลย <laughs> สวัสดีครับโจโก้อยู่ไหมโอเคอยู่นี่นะนี่ครับของ quest สวัสดีครับ ได้ว่า อันดับเมืองขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวนะอันดับเมืองขึ้นเพิ่มอะไรบ้างนะเพิ่มเสื้อผ้าใช่ป่ะเพิ่ม เพิ่มเมล็ดใหม่ๆแล้วก็อุปกรณ์ใหม่ๆแค่นั้นป่ะ ไม่น่าเพิ่มอะไรที่มันแบบ ใช่ไหมเอ่ย เออแล้วก็ของก้องอ่ะ ของก้องอ่ะ ดอกไม้หนึ่งดอกแว่นตากลมในสไตล์ผมสงสัยว่าไอ้เสื้อเนี้ยหาจากไหนเพราะว่าผมว่าอย่างอื่นเนี่ยเราพอหาได้นะพวกเนี้ย แต่ เสื้อ หรือต้องไปดูที่เบนจริงๆด้วยว่าเบนจะมีขาย ในร้านเบนก็เปิดนะ แต่เดี๋ยวไปตกปลาดีกว่านี่มันก็ บ่ายโมงแล้วยังไม่ทันได้ตกปลาเลย ผมจะวิ่งเล่นอยู่จะมาจากใครเออโจโก้ใช่ไหมผมมันนะครับสูตรอาหารนะ แล้วก็ไปตกปลาดีกว่า ใช่ไหมตกปลาเนอะเออตกปลาเลย มันเริ่มไปตกที่ทะเล มาดูว่าจะได้กี่ตัวนะ แล้วก็ไปตกปลาไอ้เหยื่อเรายังค้าไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีสาหร่ายทะเลเลย เกมนี้สาหร่ายทะเลหายากมากเลยนะ เพราะว่าเวลาขุดไปบางทีก็ได้แบบได้เป็นไฟเบอร์อย่างเดียวเลย โอเค let's go ไปเริ่ม บ่ายสองนะตอนนี้ โอเคหน้าตัวท้ายวันนี้ได้ปลาทั้งหมดกี่ตัวเออวันนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ สิบห้าสิบหกตัวนะวันนี้สิบหกตัวเลยดีมากไม่เยอะเลยนะวันนี้สิบหกตัว จริงๆน่าจะสิบห้าแล้วแต่เพราะมี double หนึ่งตัวก็เลยเป็นสิบหก แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปขายเนาะคิดว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำอ่ะอาจจะไปตกปลาที่อื่นนะ ผมคิดว่า ไม่รู้ว่าเกมนี้มันนับเป็นเป็นปลาแม่น้ำปลาทะเลสาบปลาทะเลหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าพวกนี้มีเจอแต่ปลาเดิมๆหมดเลยเนาะ ที่เราเคยบริจาคเราเคยขายหมดแล้ว งั้นขายเลยให้หมด หรือจะเก็บปลามาทำอาหารดีกว่า เฮ้ยปลาหมึกอาจจะทำอาหารได้นะผมว่าเก็บก่อนแล้วกัน ถ้าตัวหนึ่งถ้าตัวหนึ่งอันนี้เก็บก่อนแล้วกันตัวหนึ่ง ก็ทำอาหารได้นะ เรามีโคแล้วนี่แต่ยังไม่มีไม่มีมีถันปลานะ <laughs> อ่าเราต้องเผาสาหร่ายเงินแล้วกันนะเพราะทองนี่สิบห้าแล้ว แล้วก็เผาหินด้วย สาหร่ายเงินแล้วก็หินนะ โอเคไปเก็บแล้วก็เอที่เหลือมาเคลียร์ฟาร์มสักนิดหน่อยดีกว่า เดี๋ยวนี้ไอ้เกลี้ยงๆเลยแต่หญ้าพวกนี้ว่าจะไม่ตัดนะเพราะเดี๋ยวพวกนี้สัตว์กินได้ก็ให้น้องกินไปก็ได้ โอเคน่าจะแค่นี้นะ <laughs> เหลือนิดหน่อยนึง แต่เอจี้หมดแล้วผมไม่อยากกินอะไรด้วย จริงๆเรามีอาหารตกปลาแล้วแต่เมื่อกี้ก็ลืมกิน ไม่รู้ว่ากินอาหารตกปลาแล้วจะช่วยตกเร็วขึ้นไหมนะ อ่าเรามีเวลอะไรอัพไหมเอ่ย เวลตกปลาเวลสี่แล้วเนี่ยแสดงผมตกน้อยมากเลยนะ แล้วก็เวลพวกนี้ไม่น่าอัพเนอะดำน้ำก็ไม่น่าอัพแล้วแต่เพิ่งอัพมา ขุดเหรอขุดไม่ได้ขุดเลยนะวันนี้ ไม่น่ามีอะไรอัพเลยฟาร์มก็ไม่ได้เก็บเยอะ งั้นนอนดีกว่า หวังว่าจะมี cutscene มานะพรุ่งนี้ <laughs> อย่าไปเคลียร์โซนแรกอ่ะ ได้ไหมครับด็อกเตอร์หลิง ไปน้ำเย็นก็นอนแล้วลูกมา มานอนด้วยกันไหม อย่าตื่นเช้ามาน้องนอนอยู่บนเตียง <laughs> กระโดดมานอนกับเรา วันนี้หัวใจขึ้นหนึ่งดวงแล้วก็โจโกด้วยนะ เงิน <laughs> อุ้ยตกปลาได้พันบาทนะวันนี้เอ้ยเมื่อวาน ก็ค่อนข้างใช้ได้แล้วเนี่ยพันบาท ไม่แย่มากกับวันที่ไม่มีรายได้แบบนี้ มี cutscene ไหมครับ ไม่นะน้ำเย็น นี่ลูก วันนี้มีเทศกาลเราไม่มีนะแต่ว่าพรุ่งนี้เป็นเกิดของอาเลียกับแอนเลียน่าจะชอบของหรูๆป่ะ อ่ะดอกไม้ไปให้เธอเธอจะชอบบอกว่านะ เธอดูเป็นคนที่แบบว่าคุณหนูนะ แต่เรื่องที่จะเผาแร่เผากระจกไว้ด้วย แล้วก็ให้เก็บเบอร์รี่ได้แล้วมีสมัยมาให้นะครับผมพอฉัน ฉันต้องยอมรับฉันมีเรื่องที่เป็นวาระแห่งชาติเลยล่ะ ขณะถ่ายวิดีโอเมื่อวันก่อนฉันเห็นสัตว์หลายตัว สะดุดบนท่อนไม้ขนาดใหญ่ หลังบ้านฉัน พวกมันล้มลงแล้วบาดเจ็บ ฉันก็ไม่อยากที่ไม่อยากจะรบกวนคุณหรอกนะแต่คุณช่วยทำลายท่อนไม้ให้หน่อยได้ไหม ลายท่อนไม้เหรอได้เลยพ่อแต่ว่าเราเป็นขวานเงินทำไมวะเนี่ย พังท่อนไม้หลังบ้านพอนะครับ บ้านพออยู่ตรง นี้ปะ นี่ไงตรงนี้แต่ว่าท่อนไม้ตรงไหนอ่ะ อันนี้เป็นก้อนอุกกาบาตนะไม่ก้อนก้อนหินอะไรก็ไม่รู้ว่ามาเริ่มเลยไม่น่าใช่มั้งเดี๋ยวแป๊บดูกันวันนี้ เดี๋ยวเก็บเกี่ยวขอ double เยอะๆครับต้องการเงินเยอะมาก double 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 แน่ นี่แน่ กล้วย ที่เหลือไม่โตเลยเดี๋ยวมีพริกด้วยนิดนึง มีพริกเอ้ยเราลืมมานี่นี่ว่าลืมมานี่เลยอ่ะใส่ของดองเลยอ่ะหมักไว้เลยอ่ะ เวลาท้องกันนะน่าจะแพงหน่อย ที่เหลือก็เก็บเบอร์รี่ไปสัก ยี่สิบอัน ห้าพอที่เหลือขาย ลืมเก็บมะเขือเทศกับพริกมะเขือเทศพริก กล้วยกล้วยราคาถูกมากเลยไม่ขายกันนะ <laughs> ไม่คุ้มเท่าไหร่แฮะ ในต้นนมเย็น ก็ปล่อยพวกไก่ๆออกมาด้วย นะมันจะมีอันหนึ่งที่ไม่โตเลยนะ <laughs> แล้วพวกน้องออกมาแล้วเฮ้ยวันนี้ ก้อนขนขนยาวปะ น่าใช่นะ แล้วก้อนขนนี่ไงขนฟูเลยใช่ไหมเราอ่ะ นี่แน่ขอเรียบหน่อย โอเคเรามีขนครบสามชิ้นแล้วนะแต่ว่า เรายังไม่รู้จะหาเสื้อจากไหนเอ้ยหรือว่าไอ อะไรเขาเรียกว่าไง quest เมืองอ่ะ ปลดล็อกเสื้อผ้าใหม่คือมีเสื้อผ้าที่กองต้องการด้วยเดี๋ยวไปดูดีกว่า เดี๋ยวไปดูด้วยเลยวันนี้วันนี้อลิสน่าอยู่กลางเมืองเหมือนเดิมโอเคไปไปหาอลิสด้วย ที่บ้านเราเคลียร์นะน่ามีอะไรแบตเตอรี่ก็เฮ้ยเต็มแล้วนี่ไง อ้าว เคียวเกี่ยวอ่ะ ไม่เต็มเหรอ หรือว่ามันมีวิธีเก็บที่เราต้องคราฟของเก็บด้วยวะ เอ่อ ยูนิส product outdoor ไว้ฮาวต้องการอยู่ข้างนอก มาแสงแดดแต่ก็ไม่มีบอกวิธีเก็บดีกว่า หรือยังไม่เสร็จ ยังมั้ง <laughs> งั้นเราก่อนก็ได้ ไปไปหาเล็กก่อน นี่ต้องทำใช่ไหมเอ่ยความช่วยเหลือของเพื่อนบ้านโอเคพอเนาะเดี๋ยวแวะไปหาพอด้วยเลยวันนี้ สวัสดีวาเลนติน่า แม่บอกว่ากาแฟทำให้หายง่วงในช่วงกลางคืนแต่ถ้ากินเยอะไปก็จะปวดหัว หนูชอบให้ผมยาวเหมือนแม่ แล้วก็น้าอลิสด้วยนี่ไงแสดงว่า หนูลูก นี่แน่ไว้ถึงแม่เลย แต่เขาเรียกว่าไงอลิสกับซูกินะครับผมสีทองเนาะผมบอดสีบอล วันนี้เด็กๆโซอี้อาชีแล้วก็โอลิเวอร์นะครับผม พี่น้องสวัสดีเธอ ถ้าอ่านหนังสือที่ไหนก็ได้แต่พอได้อ่านหนังสือท่ามกลางแสงแดดมันฤดูร้อน ก็รู้สึกผ่อนคลายมากกว่า แต่มันร้อนนะเธอ ความอุดมสมบูรณ์ของขนุนคือที่สุดของฤดูร้อนแล้วจะอบพายขนุนสับสับเยอะขนาดไหนก็ได้ อะไรนะผมผมอ่านแบบแปลกๆวันนี้นี่นะของขวัญเธอ นี่เพิ่มไหมสักแปดดวงเลย สวัสดีครับ แลนดี้ หัวใจแปดดวงนั้นจะต้องไปขอเป็นแฟนบ้านนี้ แล้วครับเดลิก้า ไม่รู้ว่าเกมนี้ใช้อะไรขอเป็นแฟนนะ หน้าดอกไม้แต่ดอกไม้ร้านปีเอไม่มีขายนี่หว่าไม่ใช่ร้านปีเอ <laughs> ร้านลุงแซมไม่มีขายนี่หว่าดอกไม้ ผิดเกมแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวแวะไปดูที่บ้านพอแล้วกันนะว่าให้เขาตัดต้นไม้เนี่ย ขวานเราจะใช้ได้ไหม อุ้ยบัตเตอร์ น่ารักจังเลยพีนัทเมื่อกี้น่าพีนัทมากกว่าเอาบัตเตอร์ตัวสีเหลืองนะ นี่ผมขยะและลูกปลาเอ้ยเจ้าด้วงใช่ไหม นี่เนี่ยด้วง ก็ยังไม่เคยไปจากนี้ด้วงมาลิน ดีครับดิป้า แล้วบูซันนี่ร้านยังไม่เปิดนะครับ สวัสดีบอลบอล หลังบ้านของ พอลเหรอ ตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรออ๋อนี่ใช่ไหม อ่าใช่นะ ต้องการขวานี่ไง อ้าว อ๋อคลิกขวานะ เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อันนี้เราไปได้ยังอ่ะ เฮ้ยไปได้แล้ว เอ้าผมนึกว่ายังไปไม่ได้ รับไปแล้วเฉยเลย เอ้า นี่ถ้าถ้าไม่วิ่งมาครับพอพอนี่ก็ไม่รู้นะว่า ว่าเนี่ยว่านั่นแล้วอ่ะ เพราะมันไปได้แล้วอ่ะ โอ้ยแล้วเราก็นึกว่าต้องรอขวานพีแก๊กแต่พีแก๊กทองไปเลย นะครับผู้แดน แล้วก็สวัสดีครับพ่อผมช่วยตัวนั้นนะครับผม โอเคเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น quest ที่ให้เรามาเห็นตรงนี้นะเฮ้ยเสร็จแล้วเราไปได้แล้วมา เฮ้ยไปดูแล้วปะล่ะเพราะวันนี้ไม่รู้ทำอะไรแล้วแล้วด้วย บอกแล้วเป็นพื้นที่มาหา hardwood อ่ะ อันนี้คือตรงบนเขาเฮ้ยหรือว่าเป็นไอ้นี่วะ เป็นที่ทาโก้มา โอ้ยตกเหว มีแค่นี้เหรอ ตกปลาได้ไหม เดี๋ยวเราตกปลาได้ไหม ตกได้ก็แย่แล้ว <laughs> ก็แต่อ๋อมีแค่นี้เหรอเนี่ยนึกว่าจะมีอะไร พิเศษมากมาย ไม่มีอะไรเลย เหมือนแค่มาชมวิวเฉยๆเนาะ อาจจะมีเขาเรียกว่าไง คลาสสิกของใครสักคนพามาที่นี่ มาชมวิวด้วยกัน ใต้พระจันทร์สวยงาม อันนี้เหรอ ผมนึกว่าจะมีอะไร โอเค ถ้างั้นก็ มามามาเอ้ยเหลือตรงนี้ก็ไปได้แล้ววะ เพราะป่าแพนด้าเนี่ย หรือจริงแล้วถ้าถือขวานไปคลิกขวาอาจจะได้ <laughs> อย่าบอกนะ ว่าอ๋อยัง โอเค คลิกขวาได้ไหมตัดได้ไหม ไม่ได้ เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ตรงนี้ เอ๊ะ ได้ได้ทองมั้งสิบก้อนเลย งั้นเดี๋ยวผมกลับบ้านไปหาสาหร่ายทะเลไปเดินกัน แล้วก็ แล้วก็มาตกปลา ผมว่าวันนี้น่าตกแม่น้ำตรงนี้นะ เพราะแม่น้ำตรงนี้เหมือนน้ำจะค่อนข้างเชี่ยวนะ ไม่รู้จะมีปลาดีๆหรือเปล่า ที่เรายังไม่เคยเจอ โอเคเรียบร้อยแล้ว นี่ได้มาหน่อยหนึ่งนะวันนี้ ไม่เยอะมาก ใช้คำว่าน้อยเลยกว่า <laughs> เออ แล้วก็ผมเลยคิดว่าหรือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเก็บทุกวันก็ได้วะ หรือว่าเราจริงๆร้อยมันไม่รู้ว่ามันแบบเขาเรียกว่าไง มันจะสุ่มเกิดทุกๆวันแล้วแบบว่าจะหายไปหรือเปล่า หรือจริงเราควรรอให้แบบ อาทิตย์ละสองวันไหมที่ไปเก็บ <laughs> น่าสงสัยนะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่ไปเก็บอ่ะ มีบางอันที่ผมไม่ได้เก็บเมื่อวานนะ วันนี้ก็ยังยังอยู่นะ เราคิดว่าอาจจะแบบรอให้เก็บทีเดียวเลยก็ได้นะ อาจจะไม่ต้องลงไปหลายรอบบ่อยๆ เหมือนเหมือนช่วงนี้ เหมือนวันนี้สิ อ่า ถ้างั้นเราไปตกปลาเนาะ ไม่น่ามีทำแล้ว เอ้ย ดูแบตด้วยดีกว่า แบตเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้ว แต่ทำไมผมเอาไม่ได้อ่ะ หรือว่าเราต้องขุด แต่ว่าเซลล์อ่ะใช่ หรือว่าเราไม่มีที่เก็บแบตวะ อ่า ใช้ถุงมือเหรอ ถ้าขายไหม อ่ะ แล้วเก็บแบตยังไงอ่ะ ลองไหม ไม่ได้ อ้าว แล้วเก็บแบตยังไงวะเนี่ย หรือมันมีที่เก็บแบต อุปกรณ์เก็บแบตเตอรี่ ไม่มีนี่ เอ๊ะ แล้วเก็บยังไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแค่นี้ ไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ไม่รู้อะไรเลยแบบไม่รู้อะไรเลย ดูการตกปลาเดี๋ยวเว้ย <laughs> ไม่รู้แล้ว เออมันเก็บไม่ได้อ่ะ นี่ไงน้ำค่อนข้างเชี่ยวแถวนี้ไม่รู้ว่าจะได้ปลาดีหรือเปล่านะหรือว่า มีผลต่อการตกไหมนะมีตกไหมได้ปลาสะพาน เดี๋ยวกินอาหารตกปลาด้วยเลยเอจีเยอะเบิ่มเบิ่มเฮ้ยแต่มันบ่ายสามดีกว่า เอจีเหลือก็ไปเคลียร์บ้างก็ได้ โก้ลุย โอเคนี่น่าเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ได้มาทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวแล้วก็ได้ปลาชะโดมาด้วยนะปลาชะโดเหมือนจะไม่เคยได้ แต่ว่าปลาที่ตกที่แม่น้ำเนี่ยก็ได้เหมือนที่ตกที่ชายหาดนะ นั้นควรจะชัดเจนแล้วว่าว่าปลาเกมนี้มีแค่สองประเภทคือปลาน้ำเค็มกับปลาน้ำจืดไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปลาแม่น้ำปลาทะเลสาบ มีแค่ปลาน้ำเค็มน้ำจืด <laughs> น้ำเค็มน้ำจืดแต่ว่าน้ำเค็มน้ำน้ำเค็มน้ำเค็มน้ำจืดเออ ลิงก์พังกันแล้วอันนี้บริจาคได้หนึ่งตัวที่เหลือร้อยมาแล้วนะ โอเคขายได้ ไปลุยวันนี้ได้เงินน่าได้เงินไม่เยอะมากกว่านี้ตกได้น้อยมากเลย ได้ขยะเยอะเกินไปแล้ววันนี้ เออแต่ปัญหาที่การตกที่แม่น้ำอ่ะ เจอขยะเยอะมาก แบบขยะเยอะเยอะเยอะจริง ไม่รู้ทำไมเยอะขนาดนี้นะ ก็เดี๋ยวเอาแล้วเอาเผา สาหร่ายนี้เราค่อนข้างมีเยอะนะสาหร่ายทองแดงนะ แต่ว่าไปเปลี่ยนลองไปหาอาทิตย์ละวันเอ้ยเขาเรียกว่าไง อาทิตย์ละสองทีดีกว่า ดูว่ามันจะได้เยอะขึ้นไหม มีผลแค่ไหนนะ เอที่เหลือก็คงไปเคลียร์ฟาร์มนั่นแหละ ขยายพื้นที่ต่อ น้ำบลูเบอรี่ราคาเท่าไหร่เอ่ยไม่เคยขายนะ ขอขวดละร้อยห้าสิบได้ไหม ไหวเปล่าวะ <laughs> อาจจะไม่ไหวแพงเกิน เดี๋ยวไล่เคลียร์ฟาร์มให้หมดแล้วกันเอจีในวันนี้ โอเคเอจีหมดแล้ว น่าได้แค่นี้นะเหลือแค่นิดหน่อยเท่านั้นตัวข้างล่าง เหลือไม่เยอะละ ฟาร์มเรา นิดหน่อยนิดหน่อย จริงๆถ้าเอาที่พวกนี้มาเคลียร์หมดหน้าพอละ แต่ไม่ดีกว่าอ่า เน้นตกปลาหาเงินก่อนกัน เพราะจริงเงินอยากได้สักสามหมื่นนะ อยากได้เยอะๆเลยอ่ะเพราะถ้าเงินเหลือแบบซื้อพอแล้วเหลือ คิดว่าไปซื้อปุ๋ยน่าจะดีนะ ปุ๋ยที่แบบให้ผลผลิตดีขึ้น ได้ของขายของได้แพงขึ้น แล้วก็แบตเตอรี่นี่ไม่รู้ใช้ไงนะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่าต้องลองมีเครื่องมือทุกอย่างหนึ่ง เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วเราวางติดกันเกินไปวะ จริงปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าใช่อะ ต้องเป็นระยะห่างกันปะเนี่ยลองดูแล้วกันไหนๆก็ทุบล้านหนึ่งอะ ลองเป็นระยะห่างดูไม่รู้ช่วยไหม ไม่เหรอก็ไม่ช่วยดีนะ <laughs> มาช่างมาแล้วกันไปนอนดีกว่าวันนี้ มีอันทำแล้ว ผ่านดีนะเจ้านมเย็น แล้วก็พรุ่งนี้วันเกิดของคุณแอร์แล้วก็ดีอาร์นะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพฤหัสก่อนพุธก็เป็นนู่นเลยพานู่นเลยเขาจะเจอ ชายหาดสีขาว มันจะมีอีเวนต์พิเศษหรือเปล่านะ แต่ว่าไปนอนดีกว่าวันนี้ ไม่ได้ว่าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะถ้าจะตกปลาแล้วก็ตกปลาวนไป อะไรอ่ะ ขายผลผลิตครบ หนึ่งพัน ชิ้น หนึ่งพัน ครั้งเหรอ เหยื่อปานกลาง แต่ว่าเรายังไม่เคยคราฟเหยื่อเลยนะ ต่อเฮ้ย skill point ก็ขึ้นโอเคถือว่าดี แค่ skill เดียวเหรอเนี่ยก็ได้เงินมา สี่พันเจ็ดร้อย จากบลูเบอรี่ เงินทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ ก็ไอ้ขวดละห้าสิบโอเคเลย เรามีสองอีกสามอีกสี่ขวดนะยังไม่ขาย เฮ้ยทั้งนั้นก็พันนี้ไว้แค่นี้ผมทุกคนเจอแบบพนาผม เอาตอนนี้